วันนี้วันดีวันที่30ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคําจุนพระพุทธศาสนาให้สงความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะรถาคาโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่าน hơn